สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับเหรียญไพรีพินาศหลวงปู่พริ้ง ขันติพโลครับ แห่งวัดซับชมพูอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ปี 2559 โอ้โห รุ่นไพรีพินาศนะเนี่ย โอ้โห รุ่นนี้เป็นเหรียญรูปไข่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์หันข้างครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโอ้โหหนุมานนะ โอ้โหไพรีพินาศนะรุ่นนี้ก็เป็นรายการจองทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็มีทั้งเนื้อต่างๆ มากมายนะครับ มาดูความสวยของเหรียญก่อน โอ้โห รุ่นนี้ถือว่าเป็นเทวดาหลังเขาเลยครับ หลวงพ่อพริ้งจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ความสวยของเหรียญนะนี่ โอ้โห ความคมชัดถือว่าโอเคเลยนะครับ ต่อโค้ดพอพานนะครับ พริ้งแล้วก็มีครับ ตอกเนื้อดอเด็กก็เนื้อทองแดงมันปูนะครับ โอ้โห ดูเส้นสายกระแสเหรียญเป็นไงล่ะ ถูกใจใครหลายคนเลยนะเนี่ย โอ้โห ด้านหลังก็นี่ครับ เขียนว่ารุ่นไพรีพินาศ โอ้โห มีอักขระเลขยันต์มากมายเลยนะ โอ้โห ดูหนุมานเขาครับเส้นเลือดลายคมชัดนะครับ สามารถบูชาได้ ตอนนี้ราคาก็โอ้โห บูชาสบายๆเลยนะเนี่ย โอ้โห เสียดายผมมีแค่เหรียญเดียว โอ้โห รุ่นนี้นะครับสำหรับจำนวนการจัดสร้างเนาะ มีเนื้อต่างๆมากมายนะครับ มาดูกันเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ครับสำหรับรุ่นนี้ครับก็จะมีโอ้โห เงินหน้าขากทองคำแค่9เหรียญเองนะโอ้โหดูดิ รายการจองเนื้อเงิน55เหรียญเองราคาจอง1,500นวะ99เหรียญราคาจอง500เนื้ออัลปาก้าประมาณ555เนื้อฉนวนก็515ราคาจอง200กับ150นะครับส่วนเนื้อทองแดงผิวไฟกับทองแดงมันปูนะครับก็จัดสร้างเพียง999เหรียญราคา100เองราคาร่วมบุญจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โหแล้วก็มีชุดหน้ากากครับชุดหน้ากาก899ด้วยครับตั้ง5เหรียญเนี่ยโอ้โหมีฉนวนหน้ากากเงินโอ้โหถือว่าคุ้มนะครับชุดลงยาก็มีนะ999ครับสร้าง199ชุดเป็นเนื้อสตะแจกทานก็ยังมีแจกทานเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับจัดสร้าง999ชุดนะครับโอ้โหเป็นไงล่ะกับเหรียญสวยๆอย่างนี้นี่ครับรูปแบบเหรียญเต็มๆเลยนะเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยความคมชัดต่างๆเหรียญที่เราดูกันนี่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับใครสนใจก็สามารถเช่าหาบูชาได้ลองหาดูครับเหรียญเส้นสายดูเนี่ยความคมชัดต่างๆนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ